สบายดีทุกคน
สบายดีทุกคน
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้อง Oulongxan เนาะ ตอนนี้น้องอูอยู่ฮ้านลาบแซ่บที่สุดในโลก แต่ว่าหากะพากันไปกินมาแล้วทุกคน ต้องไปเบิ่งที่ช่องลุงเด่นเด้อ มื้อนี้อูกับเตยอยู่ที่
อิ่มแฮง
อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอนเนาะ มื้อนี้อาจจะไปลิ้น เขาเอิ้นอีหยังก็ตุ้ย
วัง
วังปา ตอนนี้เฮาอยู่ไปลิ้นวังปาทุกคน แล้วก็อยู่ในตัวอำเภอปายนี่แหละ มื้อนี้เฮาสิมีแผนเดินทางเข้าไปตัวในอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนาะ เดี๋ยวนี้รอท่าลุงเด่นนำหน้าไปก่อน ไปทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันเนาะ เมื่อกี้เจ้าของฮ้านเพิ่นกะมาถ่ายรถลาวเนาะ เพิ่นบอกว่าเอาไว้เป็นที่ระลึกว่าแบบมีรถลาวเข้ามาเที่ยวฮ้านเพิ่นซี้นะ เพิ่นบอกว่า คือฮ้านเพิ่นนี่เป็นฮ้านลาบแซ่บที่สุดในโลก คันถ้าไผได้ไปได้มาแล้วก็คือแบบมาปายแล้วก็เสิร์ชหาใน GPS หั้นแหละทุกคนว่าฮ้านลาบแซ่บที่สุดในโลกซี้นะ มันทักสิออกมาให้แล้วก็มาตาม GPS บอก เวลามาแล้วคันถ้ารู้สึกว่ามันไกล บ่ต้องกังวลเด้อทุกคนเด้อ เพราะว่ามันอยากไกลหน้อยนึง แต่ว่าคือมาแล้วคุ้ม
จอดหน้าเลยเนาะ
จอดหน้าเอาเนาะ ไป แต่ว่าน้ำมันขุ่นดิ ลองไปเบิ่ง บรรยากาศทุกคน บ้านวังป่า อาหารเครื่องดื่มที่พักมี อู้ ตัว มันมีล่องแพอีกตัว เออ อันนั้นเป็นแพที่ล่องแพหมดเลย น้ำมันขุ่นเนาะ โอ้
นี่เรา ถ้าเรามีคลิปเรามาถ่ายคลิปตรงนี้ได้เนี่ย
ใช่
ไปไหมครับ ไปไหมครับ
ไปไหมครับ ต้มไก่ไหมครับ
ต้มครับ ต้มตรงนี้เลย
<laughs> อ๋อ อ๋อ
ต่างๆ นี้เนาะ อยู่ใกล้ๆ กับร้านลาบอร่อยที่สุดในโลก พี่น้องลงมาหน่อย ถ้ามาช่วงน้ำใสนะปาน
ติดๆ กัน
เดี๋ยวนี้เปิ้นมีล่องแพด้วย
อ๋อ
ของกำนันนี่นะ ถ้าใครจะล่องแพนี่ได้
ล่องจากไหนไปไหนครับ
จากที่นี่ไปเกาะเมืองปาย
โอ้
ไกลบ่
ไกลบ่
ที่ผมแคมปิ้งคือเนี่ย ที่มันมีร้านแคมปิ้งกันนะครับ แม่นเหรอ
เมื่อคืนไง
ไกลอยู่เด้
ฮะ ไกลอะ
ไกล พูดถึงว่าถ้าเราจะ
ก็จะมีคนโทรให้เราเรียบร้อย
อ๋อ
หัวจะได้ไหมที่เป็นแพ
บ่าเดี่ยวนี้บ่ฮู้เต้าใดนะ แต่ก่อนนี่ พ่อของแม่เขานี่ แต่ก่อนนี่ 700
700
บ่าเดี่ยวนี้บ่ฮู้เต้าใด
เออ
มันขึ้นเนาะ
เออ
<laughs>
แพนึ่งนะ บ่ใช่หัวนะ ต่อลำ
สมมติไปสี่คน คน 100 กว่าบาท
ใช่
ก็เอาเครื่องดื่มใส่น้ำ ตีน้ำแข็งไปเนาะ เอาลำโพงบลูทูธไปเนาะ ม่วนเลย
กำลังเริ่มปีนี้อ่ะเพราะมันน้ำมันอะไรนี่
ครับ นี่มันขายอาหารตามสั่งเนาะ
เจ้า
วิวสวยมากพี่น้องมาดู
ใช่ค่ะ
อันนี้น้ำไหนครับน้ำปลายกัน
เล่น น้ำปลาย
มาจากไหนครับน้ำปลายนี่
อ๋อ
น้ำปลายนี่มาจากพม่า
โอ้มาจากพม่าวะนะ
แล้วก็ไหลออกพม่าเหมือนกัน
มันเป็นวงกลมค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
มันเป็น
คือมันมาจากพม่าหัวเมืองค่ะ
ครับครับ
ทางเมืองแหงอะเพื่อน
อ่า
อ๋อ
เมืองแหงอ่ะลอกมันก็ลอกจากหัวเมืองมาเสร็จแล้วมันก็จะไปออกแม่น้ำสารวิน
ครับ
อ๋อ
นี่นะ
นี่ไปออกสารวินกันครับนี่
เออ
โอ้
ไม่ใช่เข้าไทยนะออกไปสารวินมันอ่ะ
สารวิน
พม่ามัน
ไปไปไป
สารวิน
ไปไปไป
<laughs> ฮ้องเพลงอันนี้ไปไปนี่ฮ้องเพลงได้บ่แม่นเว้าให้ลุงเด่นได้
ไปเลยไปเลยไปเลยครับไป เอาไหนๆกันไหนๆตัวไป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  จะไปไปไป
พอเดินลงไปดู
จะไปไปไหน จะไปไปหนาจะไปไปไป
อ๋อ นี่ล่องแพทุกคน นี่ ลุงเด่นว่าอันราคาแพเพิ่มขึ้นเพราะน้ำมันเพิ่มขึ้น
น้ำมันขึ้นเนาะ
<laughs> น้ำมันขึ้น มัน
ว่าบอลมีป่านะ
ปลาจะอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ถ้าแห่มาวานจะได้บอก
ฮะ
ปลาจะอยู่ตรงนั้นอ่ะอูลองเดินไปดูไหม
แม่น บ่เห็นแล้วไอ้ฝ้ายน้ำขุ่น
พัทยาพัทยา
อ๋อ เป็นแนวนี้เนาะ เขาเฮ็ดแนวนี้เลยว่าแพนี่ มันสิบ่แตกบ่เนาะ ตัวย่อยขึ้นนี่มันแตกปุ๊บเลยแหละไอ้ฝ้าย
อะไรก็สวยสวยหมด
เสื้อก็นุ่งบ่ได้แล้วโหดมืด
วันนั้น ตอนนั้นที่มาอยู่เนี้ยปลามันน่ารักมากเลย
แม่นบ่
มันจะแลนเข้ามาหาคนแค่มันได้ยินเสียงคนมันก็วิ่งเข้ามาหาคนอ่ะ
เออ เพราะว่ามันมาแล้วมันได้กินอาหารไง
ใช่ใช่ เดี๋ยวพี่ซื้ออาหารหมดไปตั้ง200วันนั้นอ่ะป้าหนุ่ม
หมดแล้ว
อืม
มันบ่แม่นมันหมดมันอยู่ในน้ำนี่แหละ แค่เราบ่เห็นตัวมัน
ใช่ใช่ ปลาของเขาแปลกด้วยนะอู ตัวปลาน่ะ
แม่นป่าแบบป่าอีหยังว่า ปลาพวงก่อ
มันบอก มันเป็นเหมือนปลานิลก็ไม่ใช่ปลาอะไรมันเป็นปลาลูกครึ่งอ่ะ ไม่เห็นเนอะ
บ่เห็นละ
มีกลัวน่ะเดี๋ยวจะตกลงไปเนี่ยนี่ปกติมันจะอยู่ตรงนี้แหละ
อ๋อ
ถ้ามันได้ยินเสียงคนมันก็จะวิ่งวิ่งวิ่งมากินอาหารอยู่ตรงนี้
บ่มีไอ้ฝ้าย ไป
นี่ปะ
บ่เห็นปลา
ไม่มี
ไปไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวต้องมาอีกช่วงฤดูกาลหนึ่ง
ใช่อูว่าน่าจะมาช่วง
ช่วงนั้น
ประมาณ สงกรานต์เนาะ
ที่มาช่วงนั้นก็ยังอากาศเย็นอยู่นะน่าจะประมาณกุมภามีนาเนี่ยแหละมั้ง
เนาะ
ก็เย็นเย็นอยู่นะ
เย็นๆอยู่ ไปเลยค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศอยู่อำเภอปาย
ค่ะ
อยู่ติดๆกับฮ้านลาบ แซ่บที่สุดในโลกนี่ฮ้านลาบแซ่บที่สุดในโลกก็อยู่เทิงนี่แหละ
ใช่
แต่ว่าเวลา
ถ้ามารอบหน้าเดี๋ยวเราชวนเพื่อนมาหลายๆคนมาขี่แพล่องไปอย่างนี้เนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ชวนป๋าแม่ชวนน้องมดชวนใครอย่าง
ค่ะ เวลาฮ้านลาบที่แซ่บที่สุดในโลกนี้ มาตาม GPS แล้วมาไกลบ่ต้องคิดว่าหลงมาเด้อคือฮ้านอยู่ไกลอีหลี
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ เขาติดแม่น้ำติดภูเขา
ใช่ค่ะ
โอ้บรรยากาศดี
ไป บรรยากาศดีมากฮวงจุ้ยได้เลยเนาะไอ้ฝ้ายเนาะ
แม่แม่แม่
มีแม่น้ำมีภูเขา
ถ้าเป็นศาสตร์ไอ้คนจีนนี่เขาจะบอกที่ตรงนี้นี่สุดยอดเลยเนาะ
ใช่ มีแม่น้ำมีภูเขา
แต่พี่ว่าที่ของเขาน่าทำรีสอร์ท
ใช่แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดละเพิ่นเฮ็ดร้านอาหารแทน ไป เอาไว้ขี่รถไปอีกก่อนว่าเราสิไปเที่ยวทางไหนเนาะไอ้ฝ้ายเนาะ
ไปดูโรงแรมก็ได้นะ จ้า
ยังบ่ฮู้แต่ว่าเฮาไปแวะทุ่งบัวตองบ่หรือว่าได้แวะบ่แวะวะ
ไปไปไปแวะก็ได้
ไปแวะมื้อนึงไปถ่ายรูปเนาะ
ใช่ใช่
ได้มาละ
เดี๋ยวไปเซลฟี่กันก่อนก็ได้ไปดู
โอเคค่ะ
ไปไหนแล้วล่ะหนุ่มๆไปเอาบัก
ไปถ่ายคลิปแล้วไป
โอ้ยไปเอาบักข้าวเขา
<laughs>
โอ้อูข้างในรีสอร์ทอ่ะ
ฮะ ใช่สวยมากอันนี้นี่เหมาะกับฝรั่งขนาดเลยอันนี้นะอู้แม่นแท้
อูทำไม นี่ไปทำที่สวนตุ๋ยก็ได้นะอูทำแบบนี้นี่
ทำได้อยู่ส่วนตัวบ่มีน้ำแบบนี้
บอทำในสวนสินะ
เออ
เอา
ฮะ
ที่พักถ่ายได้ถ่ายเลยน้องถ่ายเพจเฉยๆ
ใช่
พักนี่คืนละ400
เอ้าบ่แพงตัว
กางเต้น50 บาท
กางเต็นท์50 บาท
ป๊าด
เบิ้งเข้ามากางที่นี่บ่ค่าคนไหนไฟ
เนาะ
แมน
ไอ้เนี่ยเขาก็บ่เปียกอีก
ถ้าเรา
โอ้
เขาเห็นก็ดี
ทำคอนเทนต์ได้เยอะเลย
ไม่อู้ว่าบ่
วันนี้อัปเดตล่าสุดนะครับวันนี้วันที่เท่าไหร่วะ
ไอ้ไฟบอนั่นบ่กางเต็นท์เลยอู้นะ
วันนี้วันที่ 14เดือน 11 นะครับ
นอนนอนสิเลยเตะนอนอู
ไปซอกจ้อมมางอมแล้วก็นอนเลย
ก็
นอนอู
400 บาทอ๋อที่แม่อยู่ไหนละ
แม่ขึ้นไปบนนู่น
พูดไปขึ้นเถอะ
โต้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
แท้จริงสวนเฮาเฮ็ดเถียงแบบนี้ได้เด้
ว่าละ ต่อยังไงดีเนี่ย
ได้คันเฮามี
เบอร์โทร
เอ้ามันก็บ่ได้อีหยังหลาย
แม่ขอเบอร์โทรแม่
เอาไม้
โอ้
เดี๋ยวไปตามหาแม่ก่อนเดี๋ยวไปตามขอเบอร์โทรแม่ก่อนเด้อ
เห็นอันนี้อย่าบอกว่าถือเด้อ
นี่แม่อยู่ตรงนี้บ้านหลังนี้
นะ
บ้านหลังสี
แม่ ขอเบอร์โทรหน่อย
โต้ย
เห็นอันนี้นี่อย่าบอกว่าถือเด้อเป็น
เพื่อ คนที่คนสนใจ
อันขี้ไล่ก็ต้องมีจัก
แสนสองแสน
แสนสองแสนอยู่เด้อแบบนี้นี่
แต่ก็ได้อยู่เฮ็ดแบบนี้งามก่อน
ทำอย่างเงี้ยดี
คันว่าอยากเฮ็ดแบบนี้นี่แสนสองแสนนี่ได้อยู่
ตัวเบิ่งดูถ่ายรูปไปตัวไปเฮ็ดอยู่สวนจัก
เข้ากับบรรยากาศอุ้ย
เฮ็ดอยู่สวนจักสองหลังแล้วเฮ็ดห้องน้ำ
อุ้ยคนสวย
หลายๆห้องแบบนี้
คนสวยคะคนสวยแม่ปาย คนสวยอำเภอปาย
คนสวยหรือคนหล่อ
คนสวย
คนสวย
สวย
เออตัวคักเลยตัวเฮ็ดแบบนี้นะ
คักแท้
เข้าห้องน้ำก่อน
มีแบบนี้ก็คักเลย
เนาะ
พี่ไปขอเข้าห้องน้ำก่อน
ค่ะ
แม่ขอเข้าห้องน้ำด้วยเด้อ
ใครมาเที่ยวอำเภอปายอยากจะได้
บรรยากาศคัก
หนาไม้ดิ
สัมผัสบรรยากาศแบบนี้นะครับ
ๆอืม
แต่มีร่องห่วงยาง
หรือว่า
ไป
ด้วย
มีร่องของยางด้วย พูดหน่อยถ้าหุ้ยมานอนนี่ก็ดี
นั่นล่ะ
นอนนี่หนึ่งใกล้น้ำด้วย
วันหลังก็มาได้
ใกล้ห้องน้ำใกล้อย่างใกล้ครบเซ็ต
มีแคมปิ้งนี่ด้วย ก็ private ด้วย
คืนนึงมานอนคืนนึง400นะลุงเนี่ยเนาะ
ช่วงนี้นะ
เจ้า400 ช่วงนี้ค่ะ
400 กางเต็นท์50 บาท
วันนี้วันที่14เดือน
พฤศจิกา
11ราคานี้ถ้าต้นปีก็แต่ว่าก็
นี่ไง
มันก็ไปแหมอย่างเนาะ
600-700-800 เออ
ผู้คำ
เออ
นอนนี่เลยก็ได้บ่ต้องเอาหมอนบ่ต้องเอาอย่าง
เออเนาะ
ไม่มียุงด้วย
เอาแต่อันจ้อมมางวม บ่ให้ยุงกัดแล้วก็แล้วนอนได้เลย
สบายสบายสบายมาก
สบาย
ถ้ารู้อย่างนี้มาอยู่นี่แล้วนี่
เนาะ
ฝรั่งมาไปจะมาแต่ที่นี่แหละ
คือโรงเรียนว่าแหละ
ส่วนมากก็จะเป็นฝรั่งคนกินข้าวกินอะไรนะ
รู้ยังไงไม่เท่า รู้งี้
รู้อะไรไม่เท่ารู้งี้
<laughs> ถ้าอย่างสั้นก็คือนอนนี่ตื่นเช้ามาย่างไปกินลาบแซ่บที่สุดในโลก
ตื่นมาไปกินลาบก็ได้
เออ
หรือว่างั้นแม่ก็เปิดร้านอาหารตามสั่งนี่
เอาฮอบ
ใช่
มีหมดเลย
หน้าได้ประสบการณ์แล้วฮอบหน้านี่มาแน่นอนบ่นี่
เออ
เออ
สบายสบายเลยครับ
ตัวเยยไปนอนนู่น2,000อ่ะตัวเยยไปนอนบอก2,000ลิซิโดนแตก
อูเป็นคนอีสานกะ
ตัวย่อยไปนอน
คนลาวครับ
อ๋อคนลาว
คนลาวเลยครับ
ไปนอนปลาย 2,000บอก
เฮ้ย แม่อย่านะ
<laughs>
อย่าบอกนะ
อย่าบอกนะว่าเขาทาสี
อย่าบอกนะ
ไม่กัน
ที่คนจีนซื้อกัน
ฮะ
เป็นร้อยหยวนพันหยวนนั่นน่ะ
โมเมนละ
แม่นแล้ว
อย่าบอกนะ เฮ้ย
เห็นน้ำปลา
เขียวเขียวจริงวะ
หินน้ำปลาย เหมาะ
ทาสีดิ
โอ้เหมาะกับการฮุกขี้ใคร
อย่าบอกนะ เอาไปจีนนี่ขายก้อนละเป็นหมื่นหยวนนะ
<laughs>
รู้กี่ใครเหรอ
มาบ้อนแม่นี่คันว่าซิมาให้คอนเทนต์แบบคิดทำกับข้าวกินหานอกกินก็ได้อีกได้นี่นะ
จ้ะมี
น้องก็
โอ้
ปืนมีอย่างมีหมด
เอ็น มีฮอตตำบักหุ่งลุงเด่น
นี่ซื้อไม้ข้าวหลามมานี่2 วันแล้วยังไม่ได้เผาเลยเนี่ย
มีปลาอีกลุงเด่นมีปลาอีกเลี้ยงอยู่ในนี้
เนาะเขามาเผาที่นี่กับบักคักเนาะ
เดี๋ยวขอเบิ้งทรงตัวนี้ก่อนเพื่ออาจจะเอาไปเฮ็ดอยู่สวน สวยคัก เฮ็ดแบบนี้ต้อยเนาะ
ไม่รู้อ่ะนี่เนาะ
นี่
เมื่อวานเราไปนอนอยู่ที่
ทุกคนเพื่ออูกับตุ้ยอาจจะเอาไปเฮ็ดอยู่สวนหลังหนึ่งเอาไว้เฮ็ดอยู่สวนหลังหนึ่ง
ยาวเลยเข้ามาเพื่อ
มีห้องน้ำห้องอันเดียวนี่
เราต้องออกจากแม่สอนเรายิง
ประมาณนี้เนาะ
แถวนี้แล้วก็ไปนอน
น่าจะเฮ็ด แบบนี้เฮ็ดสองหลังติดกันบ่เนาะ
แต่รอบหน้าเรามาบ่อยอยู่
นี่
อันนี้ไม่รู้แต่อันนี้รู้ธรรมดา
บรรยากาศ นี่
น้องเอกสาวมาถ่ายคลิปผมทำรายการ YouTube ไง คนติดตามของผมก็หลายแสนอยู่เดี๋ยวลงที่หน้า เดี๋ยวลงเฟซบุ๊กเดี๋ยวลง YouTube เอาลงเพจให้เนี่ยคนมาตามมาเยอะครับ
บรรยากาศคักๆเนาะ มีมะพร้าวไฟมีอันเด้อ
นี่จะกินตำมะฮุ่งนี่สบายเลย
เนาะ
ปักมาถึงเรียบร้อย
อันนี้มังหุ่งมะละกอดำเนินบ่อันนี้
มะละกออะไรเนาะเขาเรียกมะละกอฮอลแลนด์
ฮอลแลนด์เออ
ฮอลแลนด์
กินสุกที่ฮอลแลนด์เนาะ ฮอลแลนด์เหมาะกินสุก
ดิบก็ได้ดิบก็ตำได้คือกัน
เออดีก็จำได้
ตำก็ได้ก็มันสวยนะ
เนาะ
เนี่ย เงียบสงบดีฟังเสียงน้ำไหลได้ด้วย
ใช่
เวลานอนกลางคืนนี่มันจะมีเสียงน้ำเนี่ยหลับสบาย
เนี่ยน้าอูน้าอูไหมนั่งสบาย
ใช่ค่ะ แบบ
น่าจะโอ้ลุงเด่นเนาะน่าจะมานี่เนาะเสียดายเนาะ
เสียดายไว้เทื่อหน้าไว้เทื่อหน้า
เป็นไรไม่เป็นไร
รอบหน้ามีอยู่
ไม่เป็นไรเที่ยวหน้าก็ได้
ตัว ไปนอนขึ้น2,000มา จะเป็นลมตายอยู่
ลิซีดวงที่แตกนอนบ่หลับ
นอนก็นอนบ่หลับ
ฮะ
นอนรถนอนรถ
2,000นี่ค่าน้ำมันรถกลับประเทศลาวได้เลยคุณว่า
<laughs> เสียแต่โยย คือมานี่ท่านสามารถล่องแพไม่อย่างใดเพราะว่ามีแพอยู่ทางพูนล่อง
ล่องห่วงยางได้ด้วย
ห้องน้ำของดีหรอกห้องของบนห้อง
ห่วงยาง ไม่อย่างใด
อ๋อ
นี่
แต่มันยัง
อ๋อไปดูบนห้องกันเลยไหม
มาได้ปูที่นอนเตื้อ
เดี๋ยวไปดูบนห้องเขาหน่อย
อ๋อ ไปอยู่บนห้อง เนี่ยอู้ตัวอาจจะเฮ็ดหลังไว้พันอยู่สวน
อ๋อ นี่เขาเมื่อก่อนเขาก็เลี้ยงปูเลี้ยงปลาตรงนี้
เออเนาะแล้วเขามาดัดแปลงเป็น ที่พัก
หลังนี้
อ๋อนี่ หลังนี่งาม
กำลังเส้นที่ออก
ฝรั่งชอบมานอนส่วนถ้าฝรั่งมานอนอ๋อ
ฝรั่งชอบมานอน
นี่ครับ
จะมี
มีห้องน้ำ
อ๋อ
ตู้
ในตัวมี
เย็น
ห้องน้ำในตัว
อ๋อ โอเคละสำนี้
แล้วมีระเบียงอยู่ด้านหน้าพุ่นเหรอ
เนี่ยค่ะ
ใช่
อ๋อ
แล้วก็สม
ระเบียงออกไปข้างนอกกินเหล้าก็ได้
เข้าทางนี้แต่มาระเบียงกินเหล้าโอ้โห
ใช่
ถูกใจถูกใจเด่นเด่นชอบชอบ
เดี๋ยว
<laughs> เด่นชอบชอบ
โอ้ยหน้าบ้านมีน้ำ
เหมือนกัน
<laughs> มีน้ำคลอง
เนี่ย น้ำร่องน้ำ
อ๋อเอาปลามาปล่อยเนาะ
จ้ะ
น้ำเขาอุดมสมบูรณ์ดีเนาะ
อันนี้เขาจะอันหมู่บ้านเขาจะเอาไปปลูกไง
ครับ
ประเภทปลูกกระเทียมมั่งข้าวมั่งอะไรมั่ง
อ๋อ
อ๋อเป็นห้องเมืองเนาะ
จ้ะ
โอ้ผักอันนี้เป็นกิน
กินเหรอ
กินได้ อืมแม่ละ
อันนี้ จีจูฉายนะเนี่ย
ใช่ใช่
เนี่ยจีจูฉายที่เขากินกับ
เป็นยา
เกาเหลาเลือดหมูน่ะ
อ๋ออันนี้แม่นคนม้งเขาเอาไปต้มใส่ไก่เป็นสมุนไพรม้ง อันนี้กินได้นี่ผักอันนี้
ใช่
มาพักอยู่นี่ซื้อหมูมากะเพราไม่ต้องกะเพราอยู่เนี่ย
มีหมดอะ
ใช่ กับ
มาพักอยู่นี่
มีครบหมดเลย
กางเต็นท์50 บาทได้กะเพราไป10 บาทคุ้มเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวคนสิงงมาอยู่ใส
ให้ขอเบอร์โทรแม่หน่อย
โฮมสเตย์แม่เพิ่นนี้จะอยู่ ติดติดกับห้านลาบแซ่บที่สุดในโลก
ลาบอร่อยที่สุดในโลก
ลาบอร่อยที่สุดในโลก
อันนี้เป็นร้านน้องสาว
อ๋อร้านน้องสาว
ครับ
อ๋อเป็นพี่สาว
เพิ่งไปกินลาบออกมาแล้วก็อยากมาได้ นี่แล้วก็ search คำว่าบ้านวังปลา
แม่นบ้านวังปลา
หรือว่าถ้า search ไม่เจอก็ให้ search คำว่าลาบอร่อยที่สุดในโลก search ใน Google Map เลยครับ
ใช่ค่ะ
มันจะมาที่เดียวกันจะเจอ
มันมาที่เดียวกันก่อนถึง
ใช่ก่อนถึงห้านแซ่บที่สุดในโลก
เดี๋ยวให้แม่ฝากเบอร์โทรไว้หน่อยเผื่อว่าเพื่อนๆมาแล้ว
ค่ะ
ติดต่อมาก่อนว่าว่างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ฝากเบอร์โทรได้ค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
ฝากเบอร์โทรหน่อยแม่
ค่ะเบอร์โทร 0625746753 ค่ะ
โอเคค่ะ
ครับนะ
บ้านวังปลา
ครับ
มาได้
อำเภอปายแม่ฮ่องสอน
อำเภอปายแม่ฮ่องสอนนี่บรรยากาศ
ไม่ต้องไปเสีย2,000
แม่นแล้ว
ไม่รอเสีย
เสียแค่50 บาท400 กว่าบาท
นอนได้ 400มาเรา
ยังไงตัวยุยนอนหลับทั้งคืน
รู้งี้ รู้อะไรไม่สู้รู้งี้
รู้ไงไม่สู้รู้งี้ ไป เราเดินทางกันต่อ
เอาเจออีกก้อนละ ตัวอู้
ฮะ
คือที่โรงเรียนก็ชอบดูใน TikTok กันนะ ที่มันเป็นอะไรเนี่ยคนจีนเขาไปผ่าเครื่อง
ลุงเด่นถ้าลุงเด่นมักแบบนี้อูสิติดต่อให้ลุงเด่นไปกับพ่อจ้อย แล้วลุงเด่นต้องมีเครื่องซื้ออันที่อัน
เกียร์นะ
บ่ใช่อันที่อัน
อะไร
ที่วัดว่าอันนี้เป็นวัตถุอีหยังนะ
อ๋อเอาไฟฉายนะ
ไม่มันมีเครื่องที่ไปวัดว่าอันนี้เป็นวัตถุอะไรอะ
อ๋อ
ซื้อเครื่องนั้นไปกับพ่อจ้อยเดี๋ยวพ่อจ้อยพาไป
หาทอง
หาเครื่องของมีค่าในป่า
อ๋อ
ในถ้ำในอันเดเซียนะ
เออไปก็ไปที่ล่ะ มักเบิ่งดิมักชอบมากอย่างนั้นแหละ
ฉันต้องไปกับพ่อจ้อยเออเออเออ
ซื้อมาหมดแล้วไอ้ที่แบบนี้นะตีด
เอออันนั้นแหละ
มี
พ่อจ้อยอยากได้เครื่องอันนั้นแหละ
แล้วไอ้ พอเรียกไอ้อะไร shot point นะผิด point ยังไง ถ้าสมมติเราตื้อเจอแล้วเราขุดไปแล้วอันนั้นมาตีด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 
ซับ
สับอีก
เออแล้วมีเครื่องนึงเท่าไหร่ลุงเด่น
ได้ปลากระป๋อง
เครื่องเอาเครื่องตัวใหญ่หรือเครื่องตัวเล็ก pointer พี่ให้อันเนี้ยไปฟรีๆนะ
เครื่อง เครื่องตัวเล็กก็ได้
ตัวเล็กนี่ไม่กี่ร้อย
อ้าวสิซื้อไปให้พ่อจ้อยก่อน
ไม่กี่ร้อย เฮ้ยไม่ต้องซื้อของผมดีเลยนะผมมาให้อันเนี้ยไปบอกอันเนี้ยใช้ไหมไม่ใช้ของเนี่ย ไม่ใช้หรอก อันเนี้ยไม่ได้ใช้หรอก
<laughs> ใส่แบบนี้เลยตี
คอเลย มันกันน้ำอยู่
อุตส่าห์เอาให้ยังไปทวงคืนด้วย
เอาขอเด้ขอเด้
ให้อู
ให้อูไปขอไหม
ให้ อูแกล้งปรึกษาดีนะพี่จะบอกสูตรให้นะ
เออ
แกล้งไปเข้าลาซาด้านะ
เออ
จึ๊บจึ๊บจึ๊บถ้าอันเนี้ยนั่งอารมณ์ดีๆหน่อยอันพี่เนี่ยอันนี้มีเนี่ยตัวนี้มันดีไหมยี่ห้อนี้ใช้ดีไหมแกล้งถามไปอย่างนั้นแหละ จะสั่งก็ไม่รู้จะส่งให้ที่ไหนเนาะ แถวๆนี้ใครมีไหมเนาะแกล้งอย่างนี้แหละ
ส่งให้วัดพี่มุดก็ได้ครับ ให้พี่มุดส่งให้
เดี๋ยวมันจะบอกไปเอาเลยโอ้อยู่ในรถพี่แหละมันจะว่าอย่างเงี้ย
ไม่พี่แน่สิบอกว่าเออเดี๋ยวพี่สั่งให้ลงบ้านใครดี
ไม่งั้นก็ลงนครปฐมก็ได้ครับ
ถ้าสั่งถ้าเขาจะกดสั่งจริงอันนี้จะกดสั่งจริงปุ๊บบอกว่าไม่เอาละ
คว
ไม่เอาอะ
รเตรียมกันดีค่ะ
เตรียมกันก่อนบอกไม่เอาละ
เราเห็นคลิปนี้เราเบอร์เลย
ไม่เอาละ อันนี้จะบอกไม่เอาละ ถ้าว่ามันจะเอาให้มันเอาให้อยู่มันไม่ได้ใช้หรอกผมมันแหละเมาเหล้าผมเอาให้มันไป <laughs> ตื่นเช้ามากูเสียดายเลยว่ากูให้ไปทำไมวะเนี่ยมันไม่ได้ใช้หรอก
อันนี้ชอบแจกเวลา
เวลาลุงเด่นเมามาแม่งหมดตัวกันอย่างนี้แหละเจออะไรเอาให้เหมือนพี่เคนมีอะไรก็ให้คนอื่นหมดอะ ปืนก็ยังให้ปืนมีใบนะปืน.22อ่ะกินเหล้ากับเพื่อนอยู่ให้เพื่อนไปเฉยเลย วันนั้นไปกินกาแฟร้านเพื่อนเพื่อนเลี้ยงกาแฟใหญ่เลย เคนมันดีนะมันเอาปืนนี่โป้งปืนอยู่จงย่อง ที่ภูเก็ตอ่ะ มีอะไรให้เขาหมด ซามูไรแกซื้อมา10,000 กว่าก็ให้ผมมาแหละพี่เคน
เมาอ่ะ
ไม่รู้ว่าเมาหรือไม่เมา <laughs> แต่เอาให้มีแท่นวางที่อยู่ที่บาร์เหล้าอ่ะมีแท่นวางแล้ว
เห็นอยู่เห็นอยู่
นั่นแหละ10,000 กว่านะ ของญี่ปุ่นแท้เลยนะ
บ่ได้แหละลุงเด่นไป ได้ซื้อเอาแหละ
บางวันไปวันนั้นก็เอานั่นหม้อนึ่งให้หม้อนึ่งสแตนเลสอย่างดีพี่เคน
อยู่กับพี่เคนไม่ใหม่แหละมาอยู่กับลุงเด่นป้า
โอ้พี่ชอบ
นึกว่าของอนุรักษ์ เอาแหละ
สแตนเลสแท้
ບໍ່ເຄີຍຖືກນ້ຳເລີຍ.
กินเหล้ากันดีๆ ตืดไปตืดมาอะไรเนี่ยเผื่อไปลาวเผื่อไปไหนเผื่อได้ใช้เอาให้ ตื่นเช้ามาพอหายสว่างเอ้ยกลัวให้มันไปทำไมมันไม่ได้ใช้หรอกนะ
<laughs> ไอ้ไหนก็บ่ได้ใช้คือกันนะ
ไม่ได้ใช้หรอก
ไป
จะขอคืนก็
ตะโยยลุก
นะ
บัดนั้นค่อยมานอน50 บาทบ่ได้นอนเลย 2,000
อ๋อ อยากนอน 50 บาทว่ะอ๋อยเนาะ มารอบหน้า
<laughs>
โอ้สบายครับเลยลุงเด่น
เด้อ
ฮะ
สบายครับ
เออ
มีไฟให้พร้อม
เนี่ยต้นมะพร้าวเขาก็มีนี่มะพร้าวไฟหากินยากมากเลยไหม
ใช่ มะพร้าวไฟ
นี่อ่านเกี่ยวกับคนหมด
มะฮุ่ง ในนอกเอามาแกง เอาไม้เฮ็ด ทางลงทางลงมาแกง
แกงเผ็ดเนื้อก็ยังได้นะมะเขือพวงเนี่ยกะเพราก็มีใบมะกรูดก็มีมีมั้ย
ใช่ อืมครบ
อ๋ออยู่พ่อกำนันบอกว่าอ๋อรู้แล้วพวกนี้ไม่ต้องให้เข้านะบอก
วันนี้เขามาโปรโมท
พูนบักหุ่งกูนะ
โอ้โหฮอลแลนด์สุก้เลยนะ
โอ
เออ
โอ้มอไหม
แม่น
เป็นแป้ง
แกงผู้ดีแซ่บได้หันไอ้ฝ้ายมันเป็นแหน่งซะนะ แม่น แกงแหน่งหน่อไม้ ที่จริงนะการแกงหน่อไม้นะหน่อใหญ่บ่ได้แซ่บได้ต้องแกงหน่อน้อยๆถึงจะแซ่บ
ห่วงยางตรงนี้สมมติว่ามีใครคนหนึ่งไม่ไปกับเราใช่ไหม
เออ
เราก็ล่องห่วงยางเนี่ยไปแล้วไปขึ้นโรงเรียนที่เราพัก แล้วก็ให้รถไปรับ
มันสิฮอดบ่ล่ะปัญหามันสิฮอดโรงเรียนบ่ล่ะ
เอาไฟไฟอย่าง
อ๋อเดี๋ยวพี่ไปแวะซื้อก็ได้
ร้านเปิดแล้ว
ไปทุกคนเดินทางกันต่อเนาะว่าสิไปใส่
สามแพงคุณ
ร้านคุณแม่ก็เปิดแล้ว
นี่ม่านแม่ก็เปิดแล้ว
น้องลา
มื้อนี้ลูกน้องลา
เนี่ยล่องห่วงยางเนี่ย
เออคนเดียว ครับ
แม่อยู่กับไผ่นี่คนเดียวเหรอ
ฮะ มีลูกสะใภ้อยู่
ร้าน
อ๋อ
ลูกสะใภ้เป็นคนจัดการ
อ๋อ
แม่ก็อยู่บนบ้าน ตุ้ยห้องเนี่ย
ครับ
อ๋อ
แต่ถ้าหน้าสงกรานต์นี่คนมันเต็มไปหมดเลย
เต็มเลย
อ๋อ
ขายวันหนึ่งเป็นแสนเลย
โอ
ว้าวถูกเขามาเล่นน้ำคนหนึ่งโซนหนึ่งอยู่ใน
้
มาเล่นแล้วก็มันจะมีซุ้มอยู่ในน้ำ
น้ำโซนหนึ่งอยู่นี่เนาะ เออ
อ๋อเฮ็ดซุ้มอยู่กลางน้ำ
อันนี้ที่ไผ่ไหม
ฮะ อันนี้เป็นตี้ของคนกรุงเทพ
อ๋อ
ซื้อแบบแป้งกันทำไมนั่นเนาะ
นะ ซื้อบักแบง
วันนี้เราก็เดินทางกันต่อเนาะทุกคนเนาะเดินทางจากปายไปแม่ฮ่องสอนเนาะทุกคนเนาะไปฮอดแม่ฮ่องสอนก็น่าจะค่ำๆพุ่นแหละจะค่อยสิฮอดเบิ่งนี้เพราะว่า สไตล์การเดินทางของพวกเราคือแวะเนาะทุกคนเนาะ แวะหันแวะนี่แวะหันแวะนี่เก็บบรรยากาศมาฝากทุกคนเนาะอันนี้ก็คือเป็นเส้นทางจากปายไปแม่ฮ่องสอนเด้อบอกเลยว่าบรรยากาศคืองามแฮงทุกคนพูด สวยมากนี่ บรรยากาศคืองามพุ่นนะ นี่
ดอกซากุระ
ดอกซากุระ ดอกเสือโคร่งนะสักอย่างนั่นแหละ ตัวบ่ฮู้ดอกอัน ใดก็ตัว
บัวตอง
ดอกบัวตอง เมื่อวานนี้อู้กำลังรับอยู่ในรถตัวโอ้มาถ่ายดอกไม้ถ่ายดอกไม้นี่ไม่งามว่าซั่น แท้จริงเป็นดอกบัวตองนะทุกคน ไปนี่เราต้องไปฮอดอำเภอปางมะผ้าก่อนนะทุกคนเนาะปางมะผ้า บรรยากาศสวยมาก
โอ้ลุงเด่นอย่าลืมซื้อน้ำแข็งนะครับลืมเลยเนี่ย
น่าจะต้องไปซื้อที่ปางมะผ้า
โอ้โห วิวสวยมากทุกคนดูบรรยากาศ ไอ้ยังบ่อนโค้งหลายได้นี่นะ กายปางมะผ้าเข้าปางมะผ้าไปผู้แหลบโค้งนะ นี่ วิวเป็นแม่ฮ่องสอน ถึงว่าสองข้างทางจะเป็นป่าแต่ว่าเส้นทางนี่คือแบบงามแฮงเอาตัวเนาะ
แม่นอยู่พระธุดงค์มาฮอดพี่ละ
เออ เป็นยังวะพี่ล่ะ
บ้านตีนเปล่าหัน
จังวะ เวลาเห็นพระไอ้อย่างย่างนำทางนะอีต้นอีต้นเพิ่นอยู่เด้อ เห็นละ นี่บรรยากาศคือสวยมาก ตามเส้นทาง โอ้ดอกบัวตองงามได้งามบ้า อยู่แคมทางไหมทุกคน สวยมาก
ออกหลายแท้เลยบ้านเนาะ
เนาะไอ้อยู่ใส่สมบูรณ์กับบักหลายตัวอันนี้
บ่ฮู้เลยมีอ่ะ
อ้าวอยู่แคมทางอะดิเป็นดอกอันนี้หมดแหละ
อ๋อเขาเห็นบ่หนึ่งอยู่
เออทางไปถ้ำเจ้าอนุวงศ์คนนี้
ไปใส่กล่อง จูนอันนี้มาเปลี่ยนเกียร์ไม่ทันควันดำเลยรถตู้
<laughs> สิมีวอลมกันทุกคน
แต่น้องก็เห็นประจำนะครับ ควันดำเนี่ย
มันไม่ได้ใส่
ตอนนี้เรามาฮอด ถ้ำมาฮอดจุดชมวิวดอยกิ่วลมเนาะทุกคนเนาะทางจะไปแม่ฮ่องสอน บรรยากาศก็สิมีบ่อนเข้าห้องน้ำ มีอาหารการกิน มีขายมักมงมักไม้เต็ม บรรยากาศ ถ้ำลอด จุดชมวิวกิ่วลมทุกคนบรรยากาศคือบอกเลยว่างามแฮงดอกไม้ชนิดที่ทางหน้านี่งามงามเดี๋ยวอู้สิไปหา ซื้อไว้ไปปลูกอยู่สวนก่อน นี่ คืองามแฮงนี่บรรยากาศ คุณ คุณนะ นี่ทุกคนหลังจากที่เราไปแวะ ผาจุดชมวิวกิ่วลมเนาะทุกคนเนาะแล้วเราก็สิเดินทางไป เราสิไปแวะอันนั้นก่อนทุกคนบ่แน่ใจว่าสิได้แวะปางมะผ้าบ่น่าจะได้แวะเติมน้ำมันเนาะแล้วก็หลังจากนั้นก็สิไปแวะอำเภอขุนยวมทุกคนสิพาทุกคนไปเบิ่งทุ่งดอกบัวตองงามๆบรรยากาศแบบงามๆเนาะทุกคนเนาะน้องอู้ก็สิไปถ่ายบรรยากาศมาฝากทุกคนอู้แต่ว่าเอาบรรยากาศตอนนี้ทุกคนเบิ่งก่อนเนาะ นี่สวยมากบรรยากาศข้างทางทุกคนเบิ่งไหม
เขาจะจอดแวะจอดแวะฝรั่ง
นี่ ฝรั่งเพิ่นน่าจะเช่ารถมาจากอำเภอปายน้องอู้คิดว่าเด้ นี่บรรยากาศคือสิงามแฮงสิเป็นแบบนี้เลยเนาะ นี่ ค่อยๆแบบนี้ อันนี้มันทุ่งดอกอู้คิดว่าเวลาดอกมันเป็นแนวนี้แล้วกะดอกมันเป็นแนวนี้ละเวลาดอกมันแก่แล้วมันแก่นมันก็สิหล่นลงดินละฮอดยามมันป่งออกมาเป็นต้นอะไรกับมันฮอดยามนั้นมันก็สิป่งออกมาเป็นอันดอกไม้แบบนี้ไปเรื่อยๆเลยอู้ว่าตัวเจ้าคิดว่าบ่
แม่น ล่นไปเท่าไหร่ก็ออกเป็นต้นไม้
แม่นน่าจะว่านเทื่อเดียวแล้วเลยแม่นคุณอู้งามขนาด
โอ้งามงาม
อ๋อ สุดยอดเลยทุกคน ทุ่งดอกบัวตองอันนี้ยังบ่แม่นทุ่งดอกบัวตองเด้อ แต่อันนี้เป็นแค่หนทางไปจังหวัดแม่ฮ่องสอนซื่อๆถ้าไผ่เคยไปแม่ฮ่องสอนนี้เวลาเราไปเจอคนที่แบบอยู่เขต อยู่กรุงเทพบ่สิเพิ่นถามว่าอันจะไปไหนเหรอเขาบอกว่าจะไปแม่ฮ่องสอนทุกคนจะบอกว่าโอ้โหผมไปนะอ้วกอย่างนั้นอ้วกอย่างนี้ <laughs> บางคนก็สิแบบว่าโอ้แต่ว่าไปถึงแล้วสวยมากทุกคนจะว่าเป็นคำเดียวแบบนี้เนาะก็คือแม่ฮ่องสอนนี่การกลับมาแม่ฮ่องสอนครั้งนี้ของน้องอ้วคือเป็นครั้งที่6แล้วเด้อทุกคนเด้อได้มาครั้งที่6แล้วมาครั้งแรกตอนนั้นสมัยนั้นก็คือสมัยพี่อันแน่พามาเองพามาพูดแหละจนได้แบบขับรถมาเองเนาะก็ต้องขอบใจพี่อันแน่หลายๆที่แบบเปิดประสบการณ์ให้แบบได้มาท่องเที่ยวทั่วไทยแล้วก็จนให้ตัวเองสามารถแบบ มาเองได้เสียนะคะแบบบ่มีพี่อันแน่พาแบบจุดเริ่มต้นมาคือแบบ ก็คือสิบ่ฮู้จุดไปหลายๆบ่อนเนาะตัวเองเนาะแต่ว่าย้อนพี่อันแน่พามาหลายๆบ่อนก็เลยแบบฮู้จุดทันจุดนี้สินะ นี่แล้วก็ขอบใจลุงเด่นแล้วก็ขอบใจทุกคนเช่นเดียวกันที่แบบเวลาไปใส่กะต้อนรับขับสู่อย่างดีเลยเนาะเดี๋ยวงานแต่งน้องอู้นี่ก็ เชิญชวนที่ไปเชิญชวนเขาอายุแต่ละคนไปเนาะทุกคนเนาะ พวกเขาก็สิฮับตอนเต็มที่เอาตัวเนาะ
งานแล้ว
ไปเบิ่งประเพณี ดองน้องอู้กับเตโยยเนาะ ฮีตของลาวสิเป็นแนวใดพวกเขากะสิค่อยๆเฮ็ดตามกำลังอะไรทุกคนเฮ็ดตามฮีตตามคองบ่เฮ็ดใหญ่เฮ็ดโตอันใดดอก แต่ว่าเน้นแบบว่าคนฮู้จักฮักแพงกันสินะ อู้แฮงขี่ไปแฮงวิวงามแต่ยุ้ย อากาศอยู่นอกนี่บอกเย็นๆได้นี่ อากาศอยู่นอกนี่ โอ้ย เบิ่งเลยทุกคนโอ้ยบรรยากาศแต่ว่าอันคันว่าหน้าฝนนี่ต้องได้ระวังเลยทุกคนเวลามาเพราะว่าเส้นทางมันค่อนข้างที่จะมื่น ค่อยๆมาต้องค่อยๆมา นี่โอ้คอยตัวนี้ สู้เสียวมากโอ้ แต่ว่าสวยมากงามเฮียง
ทบศอก
ทบศอก
สีแดง
บรรยากาศ คืองามเฮียง
ดอกไม้งามงามตามแคมทางเนาะ
แม่น
บ่คิดว่าสิมีดอกไม้งามปานนี้เพราะว่ามาแม่ฮ่องสอน2-3เทื่อแล้วหากเห็นครั้งนี้เป็นครั้งแรก
เฮามาบ่ถึกยามนี่ตอนนั้น อยู่ระหว่างทางก็สิมีอันเขาเจ้าขายส้มขายเนี่ยทุกคนเนาะขายผลไม้ตามฤดูกาลไปซั่นแหละ3 โล 100อันนี้เนาะ นี่บรรยากาศก็ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะทุกคนเอาไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าทุกคนเนาะ พวกเราก็สิเดินทางเข้าแม่ฮ่องสอนละก็สิไปร่วมงานแต่งไอ้มดเนาะก็ฝากทุกคนติดตามหลายๆช่องกันได้เนาะอาจจะ ไปนี่น้องอูก็อาจจะไปเจอพี่อันแน่ไปเจอลุงเด่นเจอพี่ฝ้ายเจอ ເອື້ອຍມົດ ເຈີມ່ອນ เจอพี่บุญธรรม เจอพี่ยุทธ ອີ່ຫຍັງ ເອື້ອຍແມັກ ອີ່ຫຍັງຫຼາຍໆຄົນໃນງານແຕ່ງເອື້ອຍມົດເນາະ. ກໍຝາກທຸກຄົນຕິดตามคลิปของพวกเฮาเด้อ ອູ່ກໍອາດຈະຖ່າຍບັນยากาศเล็กๆน้อยๆมาฝากทุกคนเนาะ แต่ว่าถ้าໃຜຢາກເບິ່ງຄລິບเต็มๆ แบบรวมตัวกันອີ່ຫຍັงหลายๆคน ก็อาจจะต้องได้กระแจกกระจายไปแต่ละຊ່ອງ ຢ່າງເຊັ່ນຊ່ອງໂຕ່ยโย่ยบ่ ຊ່ອງลุงเด่นบ่ ຊ່ອงพี่ฝ้ายบ่ แล้วก็ช่องของอ้ายแน่ แล้วก็เอื้อยมดเนาะทุกคนเนาะ บรรยากาศก็สิครึกครื้นแฮงเด้อ ขอบใจทุกคนสำหรับการติดตามรับชมคลิปของน้องอู่กับโต่ยโย่ยเด้อ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อน บ๊ายบาย ເບິ່ງເຂົ້າໂພດງາມແຮງເທິງພູພຸ້ນ.